สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับผม สวัสดีวันที่ 21 นะครับเดือน 7 2567 นะครับวันเข้าพรรษานะครับพี่ๆสมาชิกวันนี้เนาะก็อาจจะเป็นวันหยุดหลายๆท่านนะครับเนาะเมื่อวานก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยเนาะนะครับพี่ๆก็อาจจะไปทำบุญนะครับหลายๆพื้นที่นะครับก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะไปทำบุญเขาเรียกว่าต่างจังหวัดต่างพื้นที่นะครับเนาะ สำหรับนะครับฮานอยของเราเมื่อวานนี้กาชาดนะครับผมให้ 3 กับ 7 นะครับพี่ๆผลที่ออก 26005 นะครับเนาะของเราไม่มานะครับ กาชาดนี่ก็หลุดหลายวันแล้วนะครับพี่ๆหลังจากเดินอยู่ดีๆแล้วก็หลุดมาน่าจะหลายวันหรือว่าเป็นอาทิตย์นะไม่แน่ใจนะครับในกาชาดเนาะ ฮานอยพิเศษให้ 4 กับ 8 นะครับผลที่ออก 68270 นะครับเน้น 81 มา 82 นะครับ ใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 82 นะครับมาแค่สายรูดนะครับผม ฮานอยปกตินะครับพี่ๆให้ 4 กับ 1 นะครับผลที่ออก 88277 88 ออกตัวเดิมในรอบพิเศษเนาะแล้วก็ 77 เนี่ยออกตัวเดิมของวันที่ 19 นะครับ ออกวันที่ 19 นะครับออกเลขเบิ้ลตัวเดิมเลย 77 นะครับ ของเรานะครับเมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอกว่าฮานอยปกติเนี่ยส่วนมากเขาจะมาเบิ้ลมากกว่านอยอื่นๆเนาะ ผมให้ 11 กับ 44 นะครับมา 77 นะครับเน้น 17 นะครับผมเนาะ แต่ว่ามีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีโชคอยู่นะครับเพราะว่า ผมให้ 17 กับ 11 เนาะนะครับพี่ๆก็เลยเขาเรียกว่าก็เลยชอบ ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเมื่อวานนี้บอกว่าชอบเลขเบิ้ลในรอบนี้ก็มาจริงๆนะครับ ของเราให้ 4 กับ 1 ไม่มานะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆ ไม่มาเนาะมาแค่เลขเบิ้ลนะครับ ฮานอย VIP ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 659 กับ 23 นะครับพี่ๆของเราก็ในรอบนี้ถ้าเกิดท่านใดจับตัวเด่นเนาะ9 กับ 5 หรือเอา 9 กับ 5 ไปวิ่งไปรูดก็มาเต็มๆนะครับ 5995 เนาะ นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากนะครับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ นะครับอาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ กาชาดนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 9 สายรูดให้ไปที่ เลข 5 นะครับ 90 92 96 52 56 59 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 9 5 6 นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 9 นะครับพี่6 กับ 9 รูดไปที่เลข 9 นะครับ 93 94 97 63 64 67 3 ตัวให้ไปที่ 694 นะครับ นะครับผมก็ฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับก็จะประมาณนี้ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP ปกติวันนี้ผมให้ไปที่เลข 1 นะครับกับเลข2เนาะเมื่อวานนี้ก็ให้เลข1นะครับไม่มานะครับพี่ๆวันนี้ก็ยังเด่น1อยู่นะครับ15 17 19 25 27 29 3ตัวนะครับ2 1 7นะครับผมวันเมื่อวานนี้เน้น17ไม่มาเนาะมา77วันนี้ก็ยังให้17นะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วนในรอบ VIP นะครับพี่ๆในรอบ VIP วันนี้ผมให้ไปที่เลข8กับเลข4สายรูดให้ไปที่เลข4 42 43 49 82 83 89 3ตัวผมให้ไปที่8 4 2นะครับ เมื่อวานนี้ 82 มารอบพิเศษกับปกติเนาะนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในรอบ VIP อีกก็แล้วกันนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ4ฮานอยเนาะชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม วันนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกับสวัสดีครับ